สวัสดีครับ อันนยองBarry เองครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมร้าน PETClub สาขา ATT U Park บางนา ตามผมมาเลย go go ช่วงเวลาเปิด 10 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มครับ ช่วงนี้ที่ PETClub มี Pawliday ไม่ว่าจะเป็นของขวัญสุดพิเศษอาหารแสนอร่อยนี้เพื่อมอบความสุขให้กับสัตว์เลี้ยง Pawliday special set ของขวัญของเล่นสุดสนุกขนมแสนอร่อยหรืออุปกรณ์ดูแลสัตว์เลี้ยง ตรงนี้มีขนมสำหรับบำรุงสุขภาพฟันของน้องหมาด้วยครับ ไม่ต้องเลือก เพราะมีครบ โซนแห่งความสุขสำหรับสัตว์เลี้ยง อาหารเปียกอาหารเม็ดขนมทานเล่นมีครบทุกความต้องการที่น้องๆจัดเต็มเพื่อน้องหมาน้องแมวที่คุณรัก น้องหมาน้องแมวแฮปปี้แน่นอน ถัดมาอีกนิดนึงเป็นโซนของแผ่นรองซับครับ มีหลายยี่ห้อมากเราขอแนะนำนี่เลยครับ แผ่นรองฉี่mungmungpad ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี 100%ซึ่งจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกว่ากระบวนการรีไซเคิลที่จะก่อให้เกิดสารเคมีมลภาวะ เพราะเป็นการแปรรูปไม่มีการใส่สารให้ความหอมทำให้ไม่กระทบต่อประสาทการรับกลิ่นที่ไวต่อกลิ่นของสัตว์เลี้ยง ผลิตขึ้นเพื่อให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยทั้งกับสุนัขและเจ้าของด้วยครับ ด้านซ้ายมือก็มีบริการอาบน้ำตัดขนให้สัตว์เลี้ยงด้วยครับ ร้านนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ แต่ยังมีสระว่ายน้ำให้น้องหมาสามารถเล่นน้ำได้อย่างสนุก นอกจากทั้งภายนอกร้านและภายในร้านจะตกแต่งอย่างสวยงามแล้วเรื่องสินค้าและบริการต่างๆ ก็ครบเครื่องเหมือนกันนะครับ อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ อันนยองBarry ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ